เต็ม
โอ้ ใส่สีเดียวกันอีกมื้อนี้
นี่ได้ไอ้บีมา
สีคล้ายๆกันอีกนี่
ไปฟังนั่นดิ
สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงว่าทุกคน เพิ่นย่านเพิ่นขี้ร้ายเฮ้ย สบายดี อ้าว ย่านเพิ่นขี้ร้ายเฮ้ย พวกนี้ ตุ้มผ้าม่าอีก เอ้ย จับชน เอาเต้าพ่อบ่ เต้าอยู่ทั้งหัวนี่ เอาเต้าพ่อมานี่ เอาเต้าพ่อ
เจ๊ เจ๊ ใช่ป่ะ
จับสดมา
โอ้ย นี่
คือดี
อย่าอ่อนได้ดิ
คือปัญญาอ่อน มาดีเนาะ เอ้ย มาทางนี้ก่อน เพิ่นย่านเพิ่นขี้ร้าย
ใส่แล้ว
นั่น
แกะ
มึงแน่ตานะ อย่าตี อย่าตีเอื้อยเด้อ ไปดีก่อนลูก ไปดีงาม ไปดี
ทูจ้า
นั่นเด้ น้องทูจ้าเอ้ย
ทูลูก
ขึ้นชู
อันนั้นเด้อ คนยองนั่นเด้อจ้ะเนอะ คนนี้น้อง
นั่ง
โอ้ย บ่ หืม อย่าตีเอื้อยยูริเด้อ เฮ้ย พูน พูน บืนใส่โทรศัพท์ พูน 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 เก่ง พูนนะ พูนนะ ปู้ สุดยอดเลย อ้า หมุน อ้า ปักปินบัดนี้
มันได้กินยังค่ะ
ปินแล้ว ปินแล้วบัดนี้
กันก็มันกับสินอนนำอยู่ว่ะ ตื่นเลย
จ้า
มันเยอะ ยังไป มิกมันบอก หรือว่าอัน
เป็นคนเด้
เศษมัน ว้า พูน พูน
คนด้วย
วาสนาย่านย่านแหละ ย่านนี้ ย่านนี้ ย่านเจนนี่ ย่านน้อง ย่านน้องเจนนี่ ย่านน้องเจนนี่ พอน้องเจนนี่ตีเก่งเด้ ท่านมาพุ้นแล้วมันอยู่เทิงพุ้นแหละ อันนี้ก็ไล่อยู่ทางลุ่มเยอะ ย่านนะ
เจน
ย่านน้อง น้องเจน ย่านน้องเจนนั่นแหละ
ไปแล้ว
เจน
ย่านน่าใส
โอ้ ตีอีหลีวะ ไปตีเจ็บคือหยังนี่ <laughs> ตีเจ็บคือหยังนี่
อ่ะ พอเรานิ่งใน นิ่งนะ นิ่งใน
พอนะ
นิ่งใน นิ่งนะ นิ่งใน
คนนะ คนนะ
บ๊ายบาย
เจน
บายกัน บาย
บายได้ไหม
ยังคือเบ่งมันขี่จ้ะ
เออดี
ขี่หรือไห้ หน้าปวดเออกับหน้าไห้คือกันเลย
อันเดียวกันติ หน้ายิ้มหวานกับหน้าปวด
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เอ้ย ยิ้มหวานยิ้มหวานดิ
แม่น้องยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน อันยิ้มหวาน
ยูริเด้ยูริยิ้มหวานเป็นบ่
อันยิ้มหวานเยอะ
สิจก
เย้ มาป่าเด้อมาเลย
อย่ายุ่มอย่าเอาโดนนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะบ่ให้เขาย่านไปใช้พุ่นเบิ่งหน้าเพิ่นน่ะเวลาเพิ่นตีกันอ้าวหน่อย อย่าให้ยูริเอ้ยตีหน้าเจ้าด้วยนางเอ้ยน่ะมึงแน่มึงแน่มือน่ะ
มาเฮียไปไหม ไปกอกไป
ไปเอานมไปไปเอาขนมไป
ปลานมไป
เอานมไปเอาขนมมากินไป
ช็อกโกแลตไป
เอาแม่
ช็อกโกแลตแหละตีนะ
เว้ยอยู่ใช้ถุงยางแม่เพิ่นไปใช้เกือบแล้วไปดื่มอยู่หันถุงนึงช็อกโกแลตอันนี้น้อยนี่มือเลย
ช็อกโกแลตใช้ตู้เย็นไว้กิน
ไปไปเอานมไป
คนนี้ ไปแล้วอันนี้ยันดิ บ่ไปใช้เนาะมีเนาะ
ไปใส่มันนี่นะ
เอาใจดีอันบ่อยู่ น้องเพิ่นก็นั่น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 ตีเอ้ย มึงแน่มึงแน่หน้าเพิ่นน่ะอ่ะนั่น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  นั่นนั่นนั่นสิไปยมจุกเอ้ยน่ะนั่น
แห้งเลย
แห้งหั้นแล้ว
อยู่บัวใช่ไหม
อยู่
มันยิกเฮากะบักแห้งเด้ พูด พูดพูดเห็นบ่เห็นบ่มันยิกน่ะเห็นบ่เห็นฤทธิ์มันแล้วบ่
มันท่านได้เอาจับของข้อของข้อ
เออเห็นฤทธิ์บ่มันยิกน่ะเห็นฤทธิ์บ่ ตั้งเถื่อมันล่อในคอนี่มันเฮ็ดก็ลูบๆไปแล้วมันก็ยิก
อยู่ดิอยู่ดิน้องกินยุงหัวจับไปเลย
แม่หาแม่หนาน่ะแม่หนาน่ะบ่ได้ตีจังนั้นมันก็ให้แล้วหา หาหาเบิ่ง
เจน ดื้อ
เบิ่งนี่
เอื้อยก็เจ้ยอย่าเด้
อ้าเบิ่งนี่เบิ่งนี่
นี่น้องกินหยอกนะ
ใครว่าสิหยอกมันสิยมจุกเพิ่นติ เพิ่น
แม่ไม่ได้ตั้งใจมันหนา
โอ้ยเบิ่งนี่ จังนั้นก็หาปีนแล้วบัดนี้ปีนลงแล้วบัดนี้
แม่
ปีนไปแล้วบัดนี้ ปีนแล้วบัดนี้
เอาพี่มาเอาพี่
นี่หน้าเพิ่นน่ะ
ยืนอยู่
นี่บ่ได้ย่านไผเพิ่นนี่
ไปแล้ว
เพิ่นเพิ่น
ไม่ได้ตั้งใจเพื่อน
สิเกี่ยวไปทางใดบัดนี้
ไอ้กระเป๋าเอื้อยเลย
ฮะ
เอาเกือบว่า
กวด
โอ้
บ่ดีตัวนี้ลูกแอะแอะ
เอาเกือบเว้ย
แอะ
เตย
บ้าหมดฝน
พุ่นพุ่นพุ่นเอ้ย
ไม่มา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 ไปกี่กี่ตัวนี้กี่เอ้ยไม่ออกเนาะ
อ้าวหายหาย
เฮ้ย
โน่นได้อยู่วะ
นั่น ว้าวเดี๋ยวเงี้ยนี่ตาคนนะ เอ้ยโอ๊ย
โอ้ลูกด่าไหม ว้า
จ๊ะเอ๋
จ๊ะโอ้
เก่งเก่งเก่ง
ใหญ่เมื่อกี้
อะเก่ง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  เอาไฟเก่งแน่นี่
แล้วแล้วแล้ว
ลูกสาวไฟเด้เก่งแท้นี่ ລະຫັນໄປລະກຣຸບ ນີ້ ຝົນຊິຕົກເລີຍດິ ມືດເດ້. ໄປໃສລູກນະ ມາພີ້.
ຕົກດອກວ່າມັນ
ຕົກແນ່ ເຂົາຊິໄດ້ດຳນາແລ້ວ.
ຕົກດອກ.
ອ້າວ ເທີກໍຖາມເຂົາຕິ ໃກ້ໆໜຶ່ງກໍໄດ້. ໂອ້ຍ ຍ່າງເອົາ ຍ່າງເນາະລູກເນາະ ໄດ້ຄັນຂີ່ລົດກໍຍ່າງເອົາ ຊິຍ່າງນຳດອກ ຍ່າງອອກໜ້າເຮືອນນີ້ໄດ໋. ໄປ ໄປ ໄປ.
ພຸ້ນລະ ພາລົມມັນຕົກພຸ້ນລະ ຕົວໄກ່ຟັງນີ້ຢູ່.
ຕາຍ ບາດນີ້ຫຼານນີ້ກໍໄດ້
ມ້ອຍຕະມິງນີ້ນະ ຢູ່
ນີ້ ແມ່ຢ້ານເທີນະ ຢ້ານເທີນະ ດຽວເບິ່ງແຕ່ເທີນະ.
ເບິ່ງເກີບ ເບິ່ງເກີບແມ່ ແມ່ເຫັນໄໝ?
ຢູ່ ຢ້ານເອຢູ່ ຢ້ານເອດີບໍ່ລູກ?
ເຈນ ເຈນ
ເຈນ ເຫັນຊິຢ້ານໄປ ເຈນ ມາພີ້ ມາພີ້
ໄປ ໄປຫຼິ້ນໄປລູກ
ມາຫາເອື້ອຍຢູລິພີ້ໄວ້ ມາຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍຢູລິພີ້. ພຸ້ນ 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 ດັງແຕັບ ແຕັບ ແຕັບ ແຕັບ. <laughs> ໄປ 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 ມື້ນີ້ແນ່ໆ ບໍ່ໄດ້ມາຫຼິ້ນນຳບໍ່ນາງ?
ບໍ່ ຕອນຄ່ຳມື້ຈະວ່າມັນຂຶ້ນມາ.
ວ້າວ ຄົ້ນກະເປົາລະໄຟນະ ເບິ່ງແນ່ ເບິ່ງແນ່ ໜານະ
<laughs>
ບໍ່ໄດ້ຢ້ານໄດ໋.
ມີແຕ່ນີ້ນະ ມີແຕ່ເພິ່ນໆ ມີແຕ່ສົ່ງນ້ອງນີ້ນະ.
ເອົາບໍ່ຕິຂະໜົມປັງນີ້?
ເອົາບໍ່ ນີ້ ນີ້ນະ ເພິ່ນໆ ນ້ອງເອື້ອຍໄດ້ນະ.
ເອົາບໍ່ຂະໜົມປັງນະ ຂະໜົມປັງ ຂະໜົມປັງເອື້ອຍຢູລິນະ.
ເຈົ້າ.
ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຄົ້ນເບິດກະເປົາ ຮູ້ຈັກເຮົາຈົກເງິນຈົກຫຍັງອອກມາໄດ້.
ໂອ້ ສະໄໝນີ້ເດັກນ້ອຍບໍ່ໄວຢູ່ຊັ້ນ.
ພານ ເຮັດຫຍັງເພິ່ນເພີດເອື້ອຍນະ?
ມາ ຂໍ ຂໍ
ອ້າ ດຶກຖິ້ມອີກ.
ເອົາມາໄປ ເອົາມາໄປ.
ປຶ້ນໂລດ ເອົາມາ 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 ເອີ ເອົາມາລູກ ເອົາມາ. ເຮັດຫຍອກອີກ
ເອົາມາ
ຫຍອກອີກ ເອົາໃຫ້ເອີຍລູກເອີຍ.
ເອົາໄວ້
ບໍ່ ເພິ່ນວ່າ
ເອົາມາແມ່ຜູ້
ໄປເອົາມາແຫຼະ ບໍ່ ເພິ່ນວ່າ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຊິມາເຮັດຫຍັງນີ້? ເພິ່ນແມ່ໄປເກັບມານະລູກ.
ເອົາໄປເພິ່ນຢູ່ໄປ
ໄປເກັບມາໄວ້
ໄປເພິ່ນຢູ່ ໄປເອົາໄປ ໄປລູກໄປ.
ພຸ້ນ
ເອົາໄປລູກໄປ ເອົາເດີ
ໄປເກັບມາ ເກັບມາ.
ເພິ່ນຢູ່ເດີ ເອົາໄປ ໄປເອົາ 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 ໄປເອົາ.
ຊິເອົາແມ່ໄປນຳ
ໄປເອົາໄດ້ນີ້ ນ້ອງໄປເອົາ ໄປເອົາໄປເລີຍ
ຊິເອົາແມ່ໄປນຳເດີ ເພິ່ນກໍໄດ້. ເອີ ເອີຍ ຢູລິເອີຍ ເບິ່ງປ້ອມນັ້ນກະ
ຍັງບໍ່ເຫັນເອື້ອຍລະ ກະເຫັນໝູ່ນະ ອອກຢູ່ນີ້ນະ.
ເອື້ອຍວິວ ດຽວເອື້ອຍວິວກໍມາ.
ມັນຊິວ່າ
แม่นบ่ เออ เข้าข้างเจ้าของเด้นี่ มันคือบ่ เออ ลาวคือบ่หยอกกูว่า เพิ่นว่า เนาะ จะว่าละ มันคิดอยู่จักว่า โอ้ย สิไปไสก็บ่ไป <laughs> สิไปไสก็บ่ไป เฮาโลดสิไปเล่นก็บ่ได้ไปว่ะ เอ้า บ่ สิไปไสก็บ่ได้ไปอันนี้ พู้น พู้น บ่ได้คือป้อมๆ มีได้นี่ ให้ย้านก็บ่ย้านนี่ เอาแม่มันใส่ทาครีมใส่บ่ ทาครีมขี้เก็ดขี้ก้างใส่ มันหัวเปียกตะยอด เบิกว่าเอาของเอื้อยไปถิ่มนะ พู้น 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 ระวังเด้ออยู่เด้อ ระวังเด้อ โตไผโตมันเด้ออยู่เด้อ <laughs> บ่ได้สอไผได้น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย มันบ่ได้ย้านหยัง บ่ได้ เจ็บก็ มันเจ็บก็มันสม มันขี้ดื้ออยู่ได้ พอดำพอดีมันบ่ได้ไห้ได้
อ่ะลูกมา มา มา มา
พอดำพอดีมันบ่ได้ไห้ได้
เออ น้องนะ อย่าหลอกน้องนะ อ่ะ แม่มัดไว้ มีแต่ถุงเพิ่นนมนะ
<laughs>
น้องเอาบ่ได้
พูด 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 หุ้ย ของเพิ่นก็บ่จักของเพิ่นอันนี้ เนาะนางเนาะ โอ้ย ว่าอยู่
เห็ดหนา
งามแท้เด้อันนี้
เอาไปนอกก็ลูกอ่ะ
งามแท้เด้อันนี้ แก้มเฮ็ดตะปุยอิ้วอันนี้
เอาไปนอกไปลูก
วาสนานะบ่กินข้าวเดี๋ยวนี้หยอดลง
นี่ก็บ่ได้กินนะ
นมก็บ่ค่อยกิน
นมกิน กินเก่งโพดนมนะ
เพิ่นเจ็บแข้ว แข้วเพิ่นออกเด้ เอาไข้ ไปนำพ่อได้มื้อนี้นะ ว่าเพิ่นน่ะเห็นพ่อชื่อกับป้าไปแล้ว ป้าไปแล้ว
ไห้บางคนไหนนี่
ไห้อยากไปนำ คือว่าพ่อก็บ่ค่อยได้อยู่นำก็ไห้ ไห้ พูด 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 ความไวเพิ่น
ขี่รถนะ
เอ้า ไห้อยากขี่รถ ป้าไปแล้ว ป้าไปแล้วค่ะ
ตื่นนอนบ่เห็นพ่อก็มาบ่ได้ก็ไห้พ่อ ไปนำพ่อ เอากินยังไงกินน่ะ คือดำๆ ขนมบ่
บ่ดอก ของกินเบิดแหละโรยแถวนี้ เก็บใส่ปากเบิด เฮ็ดเด้อ โทรศัพท์แม่อ้วนเด้อ
แม่น้องนะ
โอ้ย อีดี้สิไปเอาบ่ของน่ะ ถามเธอว่าเธอไปบ่
ไป จะไป
หั่นน่ะเนาะ
เอ้า คือติดกันเนาะ
จักสิให้หมู่ไปนำอีสัง พาไปซื้อแล้วนะ ผักกะแยงอะ สิหมกหน่อไม้วะ เอาหน่อไม้มาแต่นา
ไผ่บ่
บ่ หน่อไม้นะ ไม้ดึงน้องนะ ว่าแต่
เพื่อนบ่ได้ออกเลยเพื่อน
เออ มันเป็นหยังคือบ่
จักมันออกยามแล้งบ่
เออเนาะ เพิ่นยามแล้งพาถึงลังอยู่
ออกยามแล้ง
อยู่นาก็ออกกอเดียว
ยังบ่ได้ออกอยู่ มันมีแต่แหนงแบบน้อยๆ
พอดีนั่นเด้ หุ่นมันเด้
เดี๋ยว
ก็ตอนนั้นคือว่ากินจนบ่ทัน จังลังอยู่
เอาตัดแม่ยังออกเบิดเลยแหละ
ตัดแบบเบิดเลย บ่มีจักอันเลย
มันขึ้นใหม่แล้ว มันขึ้นใหม่แล้ว มันจังตัดแม่อันเก่ามันออก
เออ
ขึ้นเบิดอยู่ลูกดิกมันน่ะ ปะไว้จักสี่ต้นบ่
ตัวผู้มันหนีไปจ้ะ ตัดถึกตัวผู้มัน <laughs> บ่มีตัวผู้บ่จัก เฮ็ดตัดก็ตัดตัวแม่ไป บ่มีตัวแม่ เออ ย่านนะ ตัดตัวแม่ไปบ่จัก ตัวผู้มี บ่มีตัวผสมพันธุ์เนาะ <laughs> ก็ทำไมได้ แต่ว่ามันบ่แตกเลย เราว่าจะว่าตัดตัวผู้มันออกว่าจัก <laughs> เอ้ย ไง สิให้ไอ้นี่แกะกุ้งให้นี่ ทอดกุ้งให้เด็กๆ กินนี่ หาเด็กๆ ดิ
เด็กๆ อะไรอ่ะ เด็ก
คือเก่าคือเดิม โรยไว้แล้วก็เก็บกิน
ๆ ใส่ถุงไว้ ใส่ถุง
มันเป็นอะไร ไอ้บิวยังว่าแซ่บได้ขี้มือแม่อ้วนนะ ทอดลูกชิ้นมื้อนั้นนะ อันหนึ่งลูกชิ้นแม่อ้วนหนึ่งคือแซ่บแท้บ่ แต่เพิ่นหิวข้าวบ่จ๊ะ กินหลายเนาะ บ่ายเนาะ มื้อนั้นเนาะ เอามากินเบิด เอามาบ่ได้กินเบิด แท้แม่นเพิ่นหิวข้าว บ่ มันกินตั้งแต่ว่าอันยังบ่ได้มีไผไปเนาะดิ มันหิวข้าว เบิ่ง แต่เก่ามันบ่ได้กินไปซัก เบิ่งแน่ อันนี้ก็ได้ หิวยังฉา อันนี้ก็ได้ คาย กัดเด้ ความคำบักใหญ่ เบิ่งแน่ ผมใส่อันนั้นเพิ่นยังยองคัก
มันจะกินเห็ดต้อง
เบิ่งแน่
ผมกระตุ้นได้แล้ว เอาเบิ่งว่านี่เลย
อ๋อ เออ <laughs> คืออยู่ผมกระตุ้นนั่นน่ะ
เนาะ
เนาะ ยูริ ผมยูริเพิ่นงอดแต่ปลายอะนะ เฮ็ดคือขะจ้องนี่นะ เฮ็ดคือขะจ้องอะเนาะ เออ ผมเพิ่นน่ะ เอื้อยกับน้องจุเพิ่นนี่ว่าเปิดท้องออกมาคือกันโลด
พิเศษ
บ่มีไผคือติ
เบิ่ง
ว่าอันเขาสักลาย โอ๊ย นับภาษาสักลาย อยากถ่ายโชว์อะ เบิ่งลูกกูติ เปิดท้องขึ้นมาติ สองคนน่ะ มีเกล็ดพญานาค เขาบ่เห็นสิว่าหยัง <laughs> เปิดสักลายซื่อกะถ่ายลง <laughs> โชว์อะ เบิ่งลายลูกฉันนี่ติ บ่มีไผคือโลด
ไปเฮ็ดบ่ได้ติ
โอ้ย บ่มีไผเฮ็ดได้อีก ช่างยังเฮ็ดบ่เป็น <laughs> ให้กับผู้ชายติ เจ็ด <laughs> ผมแจก อันเฮ็ดคือการ์ตูนเป็ดนั่นเว้าแล้ว ผมแจกขี้ควาย <laughs> อุ้ย ไปเล่นหนังยัง พี่มาก <laughs> พี่มาก นางนะ <laughs> โอ้ย ลูกข่อยยิ้มหวานเลย เบิ่งแน่เขาหัวเจ้าน่ะลูก
เจ๊อันโยกแน่น้องนะ แม่น้องเจนเป็นยัง
เจน เจน อุ้ย อันนี้ผม <laughs> ช่องอะไรอ่ะ แม่ใบ โอ้ย เบิ่งกี่แก่นกี่ก้างแล้วก็ยังอยู่
ถ้ายานี่คืออยู่แล้ว
เออ เจน ว้าย ช่วยด้วย เออ เอาเฮ็ดจั่นแหละ เอา เออ โอ้ย งาม เอา พุ่น เอา ซ้ำสิรูปลง
โอ้
<laughs> เจน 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 หันหน้ามาดิลูก โอ้จู อันยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้นะ อุ้ย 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 อ้าย เจน หันหน้ามาดูลูก
แม่นี่งองๆ เธอเลย
เพิ่นหายได้ อุ้ย งามแท้นี่ อุ้ย อันกัดเด้ กัดบักใหญ่บักใหญ่ พอแล้ววี เออ
ตัดทีเดียว
เดี๋ยวเดียว
เบิ่ง
ปีนึงเลยเนี่ย
โอ้ย หมุน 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 ลูกเพิ่นแต่ละคนเนาะ เออ มันย้อนอัน มันอันนั้นมานะ ตอนไปเผาอันนะ บ่ได้แม่นย้อนในติ๊กต็อกนะ แต่เขากดไลค์แล้วเขาไปเบิ่งกัน ก็ไปเผาอันเลย หยุ่ม
คันเลย แม่นแดงชื่อทั้งหลังเนี่ย
เอ้า มันรูปชื่อกระแดงเลย เฮ็ดกินกระตุกกระตุ้ย อันนั้นรถเพื่ออยู่แต่กับแม่นะ บ่ ยูรินี่
บ่แม่นแกล้งเพิ่นกันหน่อยมี
เพิ่นคบแกล้งเพิ่นก็บ่ได้เว้าเล่นกัน มื้อนั้นก็นั่งขมักอยู่ พอเอื้อยเพิ่นมาโลดนะ มีแต่วาสนาว่าเฮ็ดแล่นเต้นหั้นเต้นนี่เนาะ
อยู่เป็นได้ เพิ่นอยู่เป็นเนาะ
พอเอื้อยเพิ่นมาสองคนโลดนะ
สามคน
อีหยัง ฮะ ว่าตอนมีแต่เนเน่เพิ่นบ่ไปอะ นั่งขมักอยู่ พอมีเอื้อยเปลวเอื้อยเบลมาโลด ฟ้าโตบัดนี้
แก๊งเฮาทันมา
แก๊งนางฟ้า
ตะกี้มีแต่นั่นแหละเนาะ นางวาสนาเนาะ เต้นหั้นเต้นนี่อยู่ เพิ่นมาจังซี่ เพิ่นแล่นใส่แต่ให้อุ้มแน่นั่นก็ได้ เบิ่งแน่ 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 มันเฮ็ด สีหูสีตา บ่กบแก๊งข่อยซื่อดอกติ ข่อยก็เลยเฮ็ดนอนแล่อยู่ติ
เห็นเอื้อยบิวมาก็กลัวบ่ได้แถวนี้นะ
เอื้อยบิวต้องถ่าอันพ่อตู้มาส่ง อยู่ถ่าเด้อนางเด้อ อยู่ถ่าเด้อนางเด้อ ว่า ลาวถ่าหมกปลาลาวสุกบ่จ๊ะ แม่ตู้ลาวสิหมกปลา ลาวหมกปลา ลาวถ่านึ่งปลาลาวจัก
นี่
แมงนี่แมง
ไปน้องไป ไป
ไปได้ไหม
ได้แหละ ดิ่งมา
ปู ไป เขาคอกปู บ่องเขาคอกแล้ว มันค่ำแล้ว เริ่มค่ำแล้ว
แมง
ไป
ใส่กรอก นี่ก็ไปใส่กรอกไป
<laughs>
แมงวันตอมอยู่น่ะ
แม่ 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 ดึงแม่ไว้นำนะ ดึง ชวนแม่เขาคอก
ย่าง ครบมือ
บิวมาก่อน
ชวนแม่เขาคอกแล้ว ป่ะ ป่ะ โอเค สปาลงเลย คลิปนี้เฮาก็สิขอตัวไปก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อ อันนี้ก็สิเป็นลมเป็นแล้ง เอายาหม่องแดงดังไว้ <laughs> หน้าโหดโพ คิดจังเดี๋ยวนี้ เครียดหยังกระดกกระเดี้ยแท้เดี๋ยวนี้ โอ้ย ตายแล้วอันนี้ โอเค โอเค ไปแล้ว สบายดีเด้อ สบายดีเบิดทุกคน